สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้มาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมามาชมไม้อวบน้ำแล้วก็แคคตัสกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ถามพี่ต้นอ้อกันนะครับ พี่ต้นอ้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับพี่
ศูนย์หกสี่หนึ่งเจ็ดห้าแปดหนึ่งเจ็ดห้าจ้า
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
เบอร์นี้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่บอก ไอ ดี ไลน์ให้ หรือน้องขึ้นไว้
ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ
ได้ ได้เลย
แล้วก็มีช่องทางการติดต่ออะไรบ้างครับ
ก็จะมีไลน์กับหน้าเฟซ
มีเฟซด้วยนะครับ
ใช่กุหลาบหินบ้านสวน
ครับกุหลาบหินบ้านสวน แล้วก็วงเล็บต้นอ้อถูกครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้เดี๋ยวพามาชมไม้สวยๆกันนะครับ แล้วก็
เริ่มต้นที่ไหนดี
ราคาดีมากด้วยนะครับ
ค่ะ
กุหลาบหินนะครับ แล้วก็มีลูกชุบเนาะพี่
ค่ะ
แล้วก็มีปะการังสายลุงด่าง
ปะการัง แล้วก็เจลลี่บีน
เจลลี่บีน
เจลลี่บีน แล้วก็คาสุล่า
ครับ อ่า มาชมกันเลย อ่า เอาอะไรก่อนดี
เอาแคคตัสก่อนไหม
เอาแคตัสก่อนก็ได้นะ
แคคตัสยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ค่าส่งยังไงครับแบบนี้
ค่าส่ง ไปเลยจ้า
อ่า ก็ส่งหกสิบเหมาเหมาราคาค่าส่งดีมาก
แต่รอบส่งช่วงนี้จะต้องรอดินแห้ง
ครับ
ช่วงแล้วก็แบบเวลาลูกค้าโอนมาก็จะประมาณสามสี่วันถึงส่งได้
ครับ เพราะว่าบางทีโดนฝนโดนน้ำเย่อะ
ใช
ถ้าส่งไปเลยก็อาจจะเน่าได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ อ่า
เพราะว่าได้เคลมหลายบ้านแล้ว
ครับ
ช่วงนี้แม่ค้าก็ไม่ค่อยสบายด้วย
<laughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องรอให้ดินแห้ง
ตัวนี้ อ่า ยี่สิบบาททุกต้นนะครับ
ใช่ค่ะยี่สิบบาททุกต้นเลย
มีผีเสื้อน่ารักด้วยนะครับ
ผีเสื้อสิบบาท
โอ้ผีเสื้อก็ขาย
ใช่ เอาไว้รอลูกค้า ไม่ได้รอเด็กนะ รอผู้ใหญ่
<laughs> เราผู้ใหญ่นะครับ
<laughs> ส่วนมากผู้ใหญ่เข้ามาซื้อ
เพราะว่าน่ารักมาก ยี่สิบบาทเลยนะครับ
ใช่บางต้นก็ยิมโนกำลังดอก
พี่จำชื่อได้ไหมครับ
พี่จำได้เป็นบางตัวอันเนี้ยขนนกเหลือง
อืม ครับ
แล้วก็อันเนี้ยเอ่อแมม เขาเรียกอะไร ไม่ไม่ใช่ขนแกะ ขนแมว
ขนขนแมวครับ
ได้ขนแมว และอันนี้ยิมโนด่าง
แล้วก็ยิปโนด่าง
แล้วก็ตัวนี้คอนโดนางฟ้า อันนี้แมมเม็ดพริก
อ๋อ
พี่จำได้ไม่เยอะ เพราะพี่จะไม่ค่อยเก่งกับแคคตัส
ครับ แล้วก็มีกุหลาบหินตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ นี่ยี่สิบบาทเหมือนกันหมดเลย
ยี่สิบบาท โอ้โหราคาดีไปอีกนะครับ
ใช่ ปิดร้านมาหลายวัน
อ่า ครับ
เลยมาขายราคาถูกให้
แม่ค้าไม่ค่อยสบายนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับ
ใช่ตัวนี้หยก หยกน้ำโชค
ลูกน้ำโชค
อันนี้แอสโต
แอสโต
อันนี้เอ่อน่าจะเป็นแมมลูกดกมะและลูกดก
ครับ
ตัวนี้นิ้วทองนะ นิ้วทองเนาะ
ใช่นิ้วทองอันนี้ครับ
อันนี้เก่งจีนด่างอะ
เจ๋งจริงดัง
จ้ะ ตรงนั้น
ยี่สิบบาทเลยนะครับทุกต้นเลยนะครับ
ใช่ยี่สิบบาททุกต้น
ราคาดีมากๆเลย อ่าแล้วก็มาต่อที่กุหลาบหินกันครับ
กุหลาบหิน ถ้าอันนี้ด่างนะตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้ด่าง
ใช่ ด่างแบบเห็นชัดมาก อันนี้กระถางละร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ
จ้ะแต่ถ้าปกติก็คือห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเลยนะครับ ตัวนี้ล่ะครับพี่
อันนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทชื่ออะไรครับ
ตัวนี้กวักไหม
คล้ายๆเหมือนคล้ายๆใบรวยล้นฟ้ารวยไม่เลิก
เห็น เห็นใช่เห็นลูกค้าบอกว่าเป็นไม้มงคลอ่ะ
ครับแต่แต่ว่าสวยนะครับสวยแปลกดี
ลายเขาสวย
ครับ อ่าแล้วก็มาที่
แบบนี้สามกระถางร้อย
สามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
กุหลาบหินมีหลายสีหลายแบบตัวนี้ลูกชุบนะพี่
ใช่ค่ะลูกชุบ
ลูกชุบนะ
สามสิบห้าบาทสามกระถางร้อย แล้วก็จะมีคาซูล่า
ตัวนี้ คาซูล่าใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมกระถางใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวชม
นี่กระถางใหญ่จะมีสองสี
อ่า
กระถางใหญ่จะมีสองสี สีชมพูหมดอันนี้มันจะออกสีแบบ
ม่วง
ใช่ อันนี้จะออกขาวชมพูนิดนึงเนาะแต่ชมพูเข้มหมดเลย
สวยคนละแบบนะครับ อ่า
จ้า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะพี่
ใช่อันนี้กระถางใหญ่ร้อยเก้าเก้า
ครับ
อันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าอันนี้จำชื่อไม่ได้แต่ตัวเนี้ยขายดีเพราะสีเขาสวย
ตัวนี้เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็มีมีกระถางเล็กไหมครับตัวนี้เนาะพี่ใช่ไหม
อันนี้เป็นเจลลี่บีนกระถางเล็กตัวนี้หมดค่ะ
อ๋อ ครับตัวนี้หมดนะครับ
เดี๋ยวต้องใส่ไหม
อ่ารอรอทักมาทักทักมาถามดูได้นะครับ
ทักมาสอบถามได
เผื่อบางทีอาจจะมีนะครับ
้
สามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยเลยนะครับตัวนี้เหมือนกันไหมพี่
จ้ะ ใช่ค่ะคละได้เลย
สามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยนะครับ กุหลาบหินสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น
อันนี้ปะการังสายรุ้งด่าง
ตัวนี้ก็ค้าได้เนาะพี่
ใช่ค่ะคละกันได้หมดเลย
ค้ากันได้นะครับสามสิบห้าบาทสามกระถางร้อย ใส่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเท่าไหร่ครับ
ใช่อันนี้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
ฟอร์มมันสวยนะพี่ว่ามันเหมือนไม้มันเหมือนเหมือนบอนไซอ่ะ
ใช่ครับมันมีกิ่งก้านสาขาแปลกดีครับ
ใช่
แล้วกุหลาบหินเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วย
ใช่อันนี้ฮาวเทีย
ฮาวเทียน่ารักดีเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทแล้วตัวนี้ล่ะครับพี่ ตัวนี้เหมือนกระด่างเนาะ
ด่างใช่อันนั้นลิ้นมังกรด่าง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท แต่ขายในราคาแบบนี้
อันนี้ห้าสิบบาทนะครับ นี่ก็เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบลูกชุบครับ
ลูกชุบแปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าบาท หมุน
ใช่ ป้ายมันหมุน
<laughs> ป้ายหมุน
โดนลม
อันนี้ราคาแปดสิบเก้าบาททุกต้นนะครับใช่ไหมครับ
กระถางเลย
กระถางใหญ่อ่าซื้อกระถางใหญ่ๆแบบนี้คุ้มๆเลยนะครับเอาไปแยกนะครับ
ได้แสง
สวยๆแล้วก็มีปะการังสายลุงด่าง
กำลังใหญ่ ค่ะร้อยเก้าเก้า
พี่ยกยกขึ้นมาให้ดูหน่อยครับหนึ่งกระถางครับ
พอยกให้ดูให้ดูแบบใกล้ๆเลยคือสวยมาก
สวยมากนี่นะครับ
เป็นพุ่มสวยมาก
อ่าไปแยกได้เลยหรือจะเลี้ยงเป็นกอแบบนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ ถ้าซื้อกอใหญ่แล้วเอาไปแยกอ่ะจะคุ้ม
ครับ
เพราะว่ากระถางนึงอ่ะเอามาแยกขายสามสิบห้าบาทได้เป็นสิบต้นจะบอกลูกค้าแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ขายอันนี้ร้อยเก้าเก้าอ่ะถ้าแยกอ่ะพี่ได้สามร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห อ้าว นี่นะครับเป็นการเปรียบเทียบให้ดูเลยครับว่าถ้าเราซื้อกระถางใหญ่ก็คือ
เปรียบเทียบให้ดู จะคุ้มกว่า
ได้จะคุ้มกว่านะครับไป่แยกได้เลยอ่าแล้วก็มีตัวนี้ด้วยบอนไซ
ใช แล้วก็กระสังใช่กระสังดาดบอนไซ
กระสางด้วยนะครับ
ร้อยสามสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทสวยๆเลยนะครับตัวนี้คือไปเปลี่ยนกระถางแล้วจะสวยมากเลยนะครับ
ดาดทรงสวยๆใช่ค่ะ ที่ไม่ได้เปลี่ยนให้เพราะว่าอยากคงราคาแบบถูกให้ลูกค้าถ้าเราเปลี่ยนกลัวแบบราคามันจะแรงขึ้นนะเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ราคาสูงขึ้นแล้วก็ส่งก็สูงขึ้นด้วยครับ
ใช่ ใช่
อ่าอย่าง
ก็เลยจะใช้แบบนี้ให้ลูกค้าเปลี่ยนเอา
ครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยไม้ขายด
ใช่ตัวีนี้ขายดีของร้านเลย หมด
เหลือต้นเดียว
ตลอดเลยอันนี้
เอามาทีไรนะผมเห็นเอามาเยอะนะแล้วก็
หมดใช่ เยอะ
ขายดี
อันตัวนี้เป็นแก้วโขดเป็นแก้วแคะจะมีดอกสีขาว
สวยมากตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยเก้าเก้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วก็จะมีอีกตัวนึงแต่จริงๆอ่ะไม่ได้เอามาหมดเหมือนกัน
ครับ อ๋อว่าน
ว่านลูกไก่
ว่านลูกไก่มีว่านลูกไก่ด้วย
สั่งได้
อ่ารอติดตามนะครับแล้วก็มีตัวนี้แก้วแคมเหมือนกันนะพี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่แก้วแคะอันนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทครับ ตัวนี้ครับ
อันนี้มันนี่ดูดซับหรืออีกชื่อนึงก็เป็นคาซูล่าเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทครับ
ชื่อเขาดี
อ่าแล้วก็มีเป็นพอร์ตเลย
ใช่ไหมพอร์ตร้อยเก้าเก้าจริงๆขายสองร้อยห้าสิบ
อ่า
ช่วงนี้ร้อยเก้าเก้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคาดีด้วยนะครับราคาดีมากสวยๆด้วย
ราคาจะมาเป็นช่วงๆร้อยเก้าเก้า
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ
ตัวนี้เอ่อว่านงาช้างห้าสิบบาท
ว่านงาช้างถักเปียได้สวยมากนะครับ ห้าสิบบาท
ห้าสิบใช่ห้าสิบบาท
โอ้โห ราคาราคาดีมากครับ อ่าแล้วก็มีตัวนี้ใหญ่มาก
ใช่ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ แบบนี้ขายไหมครับพี่อย่างนี้
ขายถ้าแบบนี้แต่งให้ลูกค้าก็บางทีก็สามสิบห้าบาทนั่นแหละก็ไม่ได้คิดค่าไอ้กระถางเลย
ครับ <laughs> แม่ค้าใจดีนะครับร้านนี้แล้วก็มีตัวนี้ด้วย
<laughs> ใช่ตัวนี้จะเอาโชว์กระถาง อันนี้เป็นกระถางร้านทำเองกระถาง handmade
ครับ
เผื่อลูกค้าสนใจอยากได้
โอ้นี่ทำเองราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ใบละยี่สิบบาทจ้า
ใบละยี่สิบบาทราคาดีนะครับ
เอาไประบายสีได้
เอาไปให้น้องๆระบายสีได้นะครับ
มันมีตัวอย่างข้างๆอะค่ะที่ลงสีไว้อะ ที่เป็นเด็กผู้ชายอะ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อลงสีแล้วสวยนะ
อันนั้นอะตัวนี้ลงสีไว้แล้ว
ลงสีแล้วสวยนะครับเท่าไหร่ครับลงสีแล้ว
ลงสีนี้พี่อ่าลงเอามาให้โชว์ลูกค้า
อ๋อไม่ได้ขายนะครับ
ไม่ได้ทำขายเพราะว่าไม่มีเวลา
ครับ แล้วก็มีแมวด้วยพี่เท่าไหร่ครับ
เอ่อแมวตัวละหกสิบบาท
หกสิบบาทกระต่ายครับ
กระต่าย
ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวดูนะ
ที่มี
อ๋อ อันนี้คือหกสิบบาทหมดเลยตอนนี้
หกสิบบาทหมดเลย
ใช่ ลงสีหกสิบบาทหมดเลยจ้าหกสิบบาททุกแบบเลย
อันนี้หกสิบบาท
ใช่
อันนี้เหรอครับ
อันนี้สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท ตัวนี้ก็หกสิบใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็สามสิบห้าบาท
โอ้ราคาดีมาก
คือช่วงนี้จะเป็นช่วงโลปกติอันนี้ห้าสิบ
ครับอันนี้ละครับไก่
อันนี้ใบละหกสิบบาท
หกสิบบาทอุลตร้าแมนก็มี
ใช่ อุลตร้าแมนห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับ
ควายห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท น้องยิ้มน่ารักมากเลยนะครับตะมุตะมีมาก
<laughs>
กระต่ายครับ
กระต่ายพี่ให้หกสิบบาทเหมือนกัน
หกสิบบาทหนักอยู่นะครับ
ใช่ มัน มันเป็นใช้ปูนทำ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
น้องแมวลดราคาเหลือแปดสิบบาท
แปดสิบบาทครับแล้วก็มีหินด้วยนะครับ
ใช่มีหิน หินสิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทนะครับ มีหลายสีนะครับแล้วก็มีตัวเล็กๆด้วย
เนี่ยผีเสื้อ ใช่ ตัวเล็กๆสิบบาท
สิบบาทน่ารักน่ารักแล้วก็มีผีเสื้อด้วย
ผีเสื้อสิบบาท
สิบบาทนะครับ
สวย เวลาเราใส่โชว์ เวลาเขาโดน โดนเอไอลมอ่ะ
ครับ
เหมือนมันจะเหมือนเขาบินสวยดี
อ๋อ สวยด้วยนะครับดูแบบ บินเต็มร้านไปหมดเลยนะครับผีเสื้อ
ใช่โดนฝนได้นะ เปียกได้นะ เพราะเขาเป็นพลาสติกไม่ใช่กระดาษ
ครับ แล้วก็ด้านหลังพี่ครับที่ใส่กระถางที่ใส่นี้ครับเท่าไหร่
อันนี้ใบละแปดสิบบาท
แปดสิบ
ใช่ เหมือนกันค่ะ แปดสิบ
ครับ
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
ใช่
อ่ามีมาประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อ หาพี่ต้นอ้อได้เลยนะครับ หรือทักไปที่เพจ
รักไป
ทักไปที่เฟซได้นะพี่ครับ
ค่ะเฟซได้ไลน์ได้
ครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ไว้ที่ให้หน้าจอนะครับวันนี้ก็มีมาประมาณนี้วันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้สวยมากๆเลยนะครับ
พออัน